Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็คือวันนี้นะมีทางบ้านส่ง ID มานะครับผมทุกคนก็คือ ID นี้นะมันมี ruby ทั้งหมด 3,600 ruby นะผมทุกคนก็คือทางบ้านก็น้องไนท์คนดีคนเดิมนะผมทุกคนส่งมาทั้งหมด 2 ID นะผมก็วันนี้นะเป้าหมายของผมเลยนะผมทุกคนก็คือเราเนี่ยจะเปิดให้ได้ ห่วงยางนะผมคือ
เขาเปิดด้วยได้ไหม
ได้เลยเหมือนเช็ค rate drop นะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยจะใช้ 3,600 ruby เนี่ยเช็คว่า 3,600 ruby ออกกี่ครั้งแล้วสูตรไหนดีที่สุดนะครับผมทุกคนก็ครั้งแรกของเราเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไปที่สูตร7 ครั้ง 7 ดาวแล้วกันนะผมทุกคน 7 ครั้งนี่คืออะไรก็คือยกเลิกนะมา 1
เปิด เหรอ
2 3 4 5 6 เปิดครั้งที่ 7 นะครับผมทุกคนมา โบะโอ้โหแหวนสายฟ้ามาก่อนเลย โอ้คาถานกแก้ว อุ้ยครีมเฮ้ยทุกคนสูตรนี้ดีสูตรนี้ดีทุกคนเปิดครั้งแรกได้เกเ7 ดาวโอเคครับเดี๋ยวเรา
ลองอีกทีดิ
ฮะ
ลองอีกทีหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวลองดูกันนะผมทุกคนว่าจะได้เกียร์7 ดาวอีกไหมนะก็ถ้าได้นี่คือเฮฮาเฮฮาปาร์ตี้เลยนะก่อนบอกเลยนะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
นี่ลองสูตรนี้
เธอเปิดให้หน่อย
สูตรนี้
สูตรไหน
สูตรเขาเปิดให้
ใช่เลยไม่ต้องยกเลิกด้วยใช่ไหม
เกลือล้วนๆ
<laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โหก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็คือเกียร์ 7ดาวก็ออกยะ
เฮ้ยมันห้าดาวมันออกน้อยอะ
หรือ5ดาวออก2อันก็ถือว่าใช้ได้นะผมทุกคน
เนี่ยสูตรเนี้ยของจริงให้แฟนเปิดให้
โอเค โอ้โหอย่าเลย ทางบ้าน หลายๆคนใครใช้สูตรนี้ได้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะโอเคครับเดี๋ยวรอผมเปิดเลยแล้วกันนะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหโอ้โหกว่า5ดาว
เกลือกว่าเขาอีกปะเนี่ย
โอ้โหโอ้ยได้ถุงมืออันนี้ดีนะ
เอาแล้วไปแล้วไป
ทุกคนถุงมือเนี่ยถ้าเกิดได้ค่าพลังดีอย่างเช่น 74% นะผมทุกคน ก็จะได้เกียร์ที่แบบว่ามีค่าพลังทัดเทียมกับเกียร์เลี้ยวหนา7ดาวเลยนะถุงมือเนี่ยมันดีนะต่างกันแค่ option ที่4นะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเปิดต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนก็ 3,600 ruby นะวันนี้ผมจะมาบอกเลยนะว่าเกียร์อันเนี้ยมันออกยากจริงๆว่ะไอดีหลักของผมเนี่ยเปิด 3,600 ruby เท่ากันนะแต่กลับไม่ออกเลยนะผมทุกคนก็หนักใจมากนะผมทุกคนผมเปิดต่อเลยแล้วกันโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห ก็ โหสะเทือนปาร์ตี้เลยว่ะทุกคน เจ็บหนักมากเลยนะผมทุกคนก็ได้5ดาวถึง6ชิ้นเลยนะก็ทางบ้านใครเปิดรอบนี้ได้อะไรบ้างกี่ ruby ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทีนะคือผมอยากจะเช็ค rate drop นะครับ
เขาอยากเปิดอ่ะ
เธอเปิดให้หน่อย
อยากเปิด
เอาห่วงยางเป็ดกับกาบนะ
อะไมเคิล
ใช่เอาเป็ดกับกาบ
เอออย่า
โบโบโอ้โหก็ถือว่าดูดีอยู่นะเพราะว่าได้เกียร์6ดาวถึง3อันนะผมทุกคน
ก็ หกดาว
โบ โบเฮ้ยโบโอเคโบโบโอ้โหก็เจ็บหนักนะครับผมรอบนี้
<laughs>
คือรอบเนี้ยถ้าถามว่าออกยากมากไหมก่อนมองว่าออกยากมากๆเลยนะเพราะว่ารอบเนี้ยมัน buff แล้วนะผมทุกคนคือเปิดไป 1,600 ruby เนี่ยได้เกียร์7ดาวมาแค่1ชิ้นเองนะ ปกติเนี่ยโดยสถิตินะประมาณ 1,000 ruby เนี่ยมักจะได้เกียร์7ดาว1ชิ้นนะครับโอ้โห5ดาว6ชิ้น
พอเปิดทิ้งห้ารอบไปก็ห้าดาวล้วนจริงอ่ะ
โอเคอุ้ยได้ปืนเลี้ยวนาดโอเคเปิดเล่นๆได้
เย้ เอ้ยหกดาวเยอะเลย
ก็ ผมมีความรู้สึกว่าคือคนเกียร์รอบนี้นะมันจะ drop ลีโอนาร์ดบ่อยมากกว่านะผมทุกคนก็จะออกแบบ ส่วนมากเกียร์ลีโอนาร์ดจะออกทุก 2,000 ruby นะโดยสถิติที่ผมเปิดมาแบบโชคโชนนะผมทุกคนผมเก็บสถิติเรื่อยๆนะก็เกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยจะออกทุก 2,000 ruby เนี่ยก็จะมาชิ้นหนึ่งนะก็ใครที่คิดเหมือนกับผมเนี่ยก็ขอคนละไลค์เลยนะผมทุกคนก็เดี๋ยวผมเปิดต่อเลยละกันนะเหลืออีก 1,600 ruby นะผมทุกคนก็เป็นไอดีของน้องไนท์นะซึ่งน้องเขาเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเพจผมอย่างเป็นทางการนะก็ส่งไอดีมาให้ผมเนี่ยได้เช็ค rate drop ของตู้ต่างๆด้วยนะผมทุกคนเกือบทุกตู้ในเกมนี้เลยนะ โอเคก็ ออกยากมากๆครับผมทุกคน ตอนนี้คือเราเดินทางมาจนถึง 1,000 เหลือเนี่ยคือเปิดเสร็จรอบเนี้ยเหลือ 1,000 ruby แล้วนะแต่เกียร์อันใหม่นี่คือยังไม่มาเลยนะผมทุกคน 3,000 ruby อ่ะใครที่เปิดได้โดยเสียแค่40 ruby 2,000 ruby เสียแค่200 ruby ผมบอกเลยว่าพวกคุณแบบคือโชคดีมากนะเดี๋ยวผมเปิดต่อเลยละกันนะโอ้โห โอ้โหหน้ามืดว่ะ โอ้ my god ไม่มาเลยนะคือเกียร์ใหม่ไม่มาเลยนะแต่ผมไปเปิดตู้ล่างทิ้งๆแล้วกันนะ คือผมไม่รู้ว่าตู้ไหนดีกว่ากันนะผมทุกคนแต่ผมว่าตู้บนนั่นแหละน่าจะดีแต่ว่าอุ้ย ได้เกียร์7ดาวอีกแล้วนะผมทุกคนคือรอบนี้นะก่อนบอกตรงๆเลยนะว่าเกียร์7ดาวเลียวนาร์ดเนี่ยออกบ่อยกว่าเกียร์หลักอีกนะผมทุกคน
ดรอป ดรอปทุกเกียร์ที่ไม่ใช่เกียร์หลัก
คือมัน drop ดีมากอ่ะใช่ drop ทุกเกียร์เลยนะโอ้โหก็ คือเกียร์ในตู้ตอนนี้มันยังไม่ออกเลยว่ะทุกคนใครที่เห็นเหมือนผมเนี่ย ก็ขอกำลังใจด้วยนะคือเรายังไม่ได้เกียร์เลยอ่ะเรายังไม่ได้เกียร์ของรอบนี้เลยนะห่วงยางอะไรอย่างเงี้ยเรือเป็ดอย่างเงี้ยไม่มาเลยว่ะโอ้ my god ก็ได้รองเท้าเตี้ยวอุยนะค้อนแห่งความมืดโอเคถุงมือแซลลี่นะก็ถุงมือแซลลี่นะโอ้โหค่าพลัง 74% โอ้ my god คือมันดีมากๆนะผมทุกคนมาได้ทั้งต้าน skill หลบ skill ด้วยนะก็เป็นถุงมือที่ดีมากๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดการันตีเกียร์เลยละกันนะผมทุกคนก็ อันเนี้ยจะเป็น7ดาวนะผมข้อดีของมันเลยนะปกติเนี่ยสุ่ม15ครั้งอะ ส่วนมากมักจะการันตี6ถึง7ดาวนะแต่ว่าอันนี้นะผมทุกคนมันมีแค่7ดาวแล้วเปิดยังไงก็ได้แค่7ดาวนะผมทุกคนเปิด โอเคห่วงยางโอ้โหคือต้องมาลุ้นในการันตีอ่ะ
การันตีบางทีก็ไม่ได้
เกียร์อันนี้คือใช่การันตีบางทีก็ไม่ได้นะเดี๋ยวผมขอไปเช็คอีก1 ID เลยละกันนะผม โอเคครับก็มาที่อีก1 ID เลยละกันนะผมทุกคนก็คือ ID นี้มี ruby ทั้งหมด 4,000 รูบี้นะเดี๋ยวผมจะมา
เปิดเลยเปิดเลย
สรุปเลยละกันนะก็คือคลิปนี้
เปิดเลย
ประมาณ 7,600 รูบี้นะอันนี้คือเธอไม่ใส่สูตรเลยเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหเปิดไปโอ้เรียบร้อยว่ะทุกคน <laughs> เป็นเรื่องงามที่ดีนะเกลือหมดเลยนะผมทุกคนโอเคไม่เป็นไร
เอ้ย
ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกันต่อเลยละกันนะอันนี้กี่ครั้งแล้ว4 5เอ้ย5หรือ6วะไม่รู้นะนี่เธอใช้สูตรอะไรเนี่ย
สูตรตามใจเขา
ไม่ได้นับใช่ไหม
นับ
เฮ้ยทางบ้านเขารอดูอยู่
นับแล้ว 7 ครั้ง
โอเค เธองั้นเขาขอใช้สูตร7ครั้งบ้างนะ
นี่ไงเขาใช้สูตรแล้ว
ก็ 1 2 3 4 5 6 เปิดครั้งที่7นะผมทุกคนดู
ห้าหก เขาแบบ
จำและนำไปใช้โบะโบะโอ้5ดาวล้วนว่ะอุ้ยได้เรือเป็ด
เกลือกว่าอุ้ย
เฮ้ยสูตรนี้ดี
ได้เป็ด
เฮ้ยไมเคิลเฮ้ยสู
ไม่ขึ้น
ตรนี้มันดีมากนะผมทุกคนก็ได้เป็ดนะได้เรือเป็ดนะผมทุกคน
ไม่ขึ้ น หนึ่ง
โอเค
สอง
2 3 4 5 6
เขาอยากเปิดครั้งที่แปด เขาอยากเปิดครั้งที่แปด
7 ได้เปิดเลย8โอเคครับผมทุกคนเราเปิดครั้งที่8ดูนะ โอ้โห5ดาวล้วนแน่ว่ะ
<laughs> ให้หก
โอ้ยยังไม่ตาย
หกแล้ว
ก็โอเคนะคือสูตร7ครั้งผมมองว่า
เขา อะใช้ดูมันกับอาวีให้เธอหมดแล้ว
คือก่อนมองว่าสุ่ม7ครั้งเนี่ยมันออกยากมากเอ้ยไม่ใช่มันออกง่ายมากนะน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะผม2 3 4 5 6 7ก็คือมันไม่ได้ทุกครั้งหรอกทุกคนสูตร7ครั้งแต่มันก็ได้มากกว่าสูตรอื่นๆนะเท่าที่ผมเคยลองมานะอันนี้เรื่องจริงเลยนะสูตรสุ่ม7ครั้งอ่ะ โอเคโอ้โหได้อุ้ยของดีว่ะได้ถุงมือซัลลี่นะผมทุกคนก็ค่าพลังจัดจ้านมากนะพลังชีวิต 68% นะผมโอเคเปิดต่อเลยละกัน โอเคโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหโอ้โห โอ้โห5ดาว5ชิ้นนะผมทุกคน
ห้าดาวล้วนเลยปะเนี่ย
คือผมพักไปเปิดใหม่ก่อนนะเตรียมตัว เช็ค rate drop วันนี้นะเหลือ 2,800 รูบี้โบโบโบโอ้โห
อะไรอ่ะ
ครีมเรียวนะเอ้ยไม่ใช่ปากกาเรียวนะนะก็ถ้าใครใช้เกียร์อันเนี้ย ก่อนมองว่าเอ้ยมันพอๆกับกระเป๋าเลย กระเป๋ายาไอ้กระเป๋าติด skill นะผมทุกคนก็ใครไม่มีเกียร์นี่ก็ใช้กันแทนกันได้นะ โบโบโบก็ได้เกียร์7ดาวมาทั้งหมด2ชิ้นแล้วนะผมทุกคนเราเสีย ruby ไปทั้งหมด 1,600 ruby นะโอเคผมขอใช้สูตร7ครั้งอีก1รอบแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7ก็ถ้าเกิดผมเปิดได้นะทางบ้านใครที่จะนำสูตรนี้ไปใช้นะผมทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคือว่าสูตรเนี้ยคือกรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมใช้แล้วผมได้บ่อยกับสูตรนี้นะ
ราชาเกลือยังได้เลยทุกคนต้องลองแล้วเฮ้ยแต่นี่ห้าดาวล้วนเลยปะเนี่ย
เอ้ยไม่5ดาวล้วนโอ้6ดาว3ชิ้นก็พอใช้ได้นะ โอเค1 2 3 4 5 6 7ทุกคนดูนะ5ดาวล้วนโบโบโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหสมพรปาก5ดาวมา5ชิ้นนะครับ ก็ใครที่ใช้สูตร7ครั้ง7ดาวก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคือผมอยากรู้ว่าทางบ้านเนี่ยเอาไปเปิดกันได้หรือเปล่านะผมทุกคนโอ้โหนี่คือการเปิดแบบไม่ใส่สูตรนะครับเรียบร้อย5ดาว6ชิ้นนะกูมืดเลย เปิดต่อเลยโบโบโอ้โห เฮ้ยทีมงาน5ดาวอ่ะ โอ้วงการเล่นงานในกรอีกแล้วไง ผมมันหนีมาเปิดตู้ล่างดีกว่านะผมทุกคนโบโบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย5ดาว6ชิ้นมาหลายรอบแล้วอ่ะทุกคน ก็ลังเลนะ1
นี่เธอ
2 3 4 5 6 7เดี๋ยวลองดูกันนะผมทุกคนมา
มา
โอ้
อ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่มี
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
โหหน้ามืดเลยทุกคนใครที่คิดจะเปิดรอบนี้คือถ้ามีรูบี้น้อยเนี่ยก่อนไม่แนะนำเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ คือทุกคนอุ้ยอุ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง ก็โอเคนะผมทุกคนก็คือใครที่ ใช้อยู่เนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะเปิดเกียร์รอบนี้ดู ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมแนะนำนะว่า เก็บรูบี้ไว้ก็ดีนะถ้าไม่ใช่แค่ buff เรือเป็ดนะผมทุกคนแต่นี้เรือเป็ดมามันเหมาะมันคู่ควรไงคือเรือเป็ดมันเป็นเกียร์ที่ดีนะ ดีมากๆเลยนะผมทุกคนมันเหมือนเกียร์รถแรกแต่เป็นของสายพลังนะแบบเป็นของสายพลังทำมาเพื่อสายพลังเลยก็เลยน่าเก็บมากนะผม โอเคโอ้โหก็แย่มากๆเลยนะทุกคนโอ้โหเกียร์ โอ้พระเจ้าเหลือ600 รูบี้ทุกคนเราได้เกียร์ของรอบนี้มาทั้งหมด2ชิ้นมั้ง ใช่2ชิ้นมั้งทุกคนก็คือใครที่คิดจะเปิดอันเนี้ยอย่าไปลุ้นในตู้เลยไปลุ้นการันตีอย่างเดียวนะผมทุกคนว่าการันตีเนี่ยจะได้อะไรนะส่วนมากการันตีคือผมก็ว่าน่าจะได้แว่นนะบ่อยน่าจะได้แว่นไม่แว่นก็ปืนนะส่วนมากเรือเป็ดในการันตีเนี่ยไม่ค่อยออกนะผมทุกคนโอเคก็คลิปนี้นะผมบอกเลยนะว่าใครมีรูบี้น้อยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะนี่ยืนยันอีกครั้งนะผมทุกคนว่าก่อนไม่แนะนำนะเปิดเลยละกันนะผมทุกคนการันตี
เขาอยากเปิดอ่ะ
โบะ โอ้โหปืนก็ ว่าแล้วไงได้ปืนอันนี้นะผมบอกเลยว่าใครที่มีธนูอ่ะธนูฟรีก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะมันไม่ไกลกันมากนะผมทุกคน
โอ้ยเจ็บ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  มีคนเจ็บหัว